อ่าบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ตอนเช้าๆนะครับ ประมาณเจ็ดโมงจะสามสิบนะครับเจ็ดโมงสามสิบนะครับ อ่าพามาเมืองวาวนะครับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ อ่าบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าสิพามาเมืองวาวนะครับคลิปนี้สิพามาเมืองวาวกับน้องข้าวเหนียวนะครับตอนนี้ออนิวกะมันสีน้ำมานะครับได้ยินเสียงไอเบนไอเบนแล้วเอิ้นตะเช้าแล้วนะครับ อ่าเพิ่งมาตะสวนนะครับ กะคิดว่าวาวมันมาอยู่นะครับที่ไหนได้อยู่นะครับ เมื่อคืนนี่ช่วงประมาณตีสามนะครับบ่มีลมนะครับ อ่าตอนแรกพี่เบนก็คิดว่าวาวมันลงแล้วนะครับ จังไดก็ลงนะครับเพราะว่าวาวเขาปีแข็งนะครับ ว่าวปีกแข็ง อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสียงว่าวนะครับ ตอนแรกตอนแรกผมไว้พุ่นนะครับตอนแรกผมไว้พุ่นก็เลยใหญ่มาว่าพี่เมื่อคืนนะครับ อ่า อันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับจบคักเบิ่งเสือกโลดอือ อันนี้เอียงทางว่าเป็นย้อนหยังนะครับกะสนูว่าวมันขาดมันก็เลยเอียงไปแนวนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งหมุนนะครับหมุนคว้างเลยนะครับ อ่าสิให้มาเมืองวาวนะครับ ใช่ล่ะ อ่า เห็นบ่เห็นบ่เห็นแล้วเห็นแล้วอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ในเปลี่ยนสายสนูว่าวคลิปก่อนนะครับก็คือใส่สี่เซนนะครับ เบอร์สิบห้านะครับเบอร์สิบห้าแยกออกมาสองเซนแล้วก็พับเคิร์มันก็จะได้สี่เซนนะครับเสียงมามวนนะครับเสียงเติร์ดบ่มีนะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ล่องแลนวาวสองห้องนะครับว่าว สองห้องว่าวแม่ลูกนะครับ อ่าร้อยห้าสิบเส้นตัวนั้นบ่ขึ้นนะครับพยายามแลนแล้วแลนไกลก็แล้วแลนไกลก็แล้วนะครับ ล้มลางนี่บ่สม่ำเสมอถาล่มก็คือเก่านะครับมันบ่เป็นช่วงบ่เป็น บ่เป็นตลอดนะครับผม มาอย่างเนี่ย
มาหาพี่แล้ว
มาหาเสื้อ
เออ
บ่ไปโรงเรียนบ่
อืม
เป็นเพียง
อายุมาเห็นสิ
บ่เอ้ยมาเรียนน้ำมันเสือเอ้ย บาดมือเด้อ
มันบอกดึงเลยล่ะ
อืม ก็คือสนูว่าวนะครับแนะนำว่าใส่เสือกไม่ดีที่สุดนะครับอย่าใส่เสือกเก่านะครับ
แม่นแม่นไม่ว่าจะเห็นต้นจุฬาข่อยนะ
ฮะ เอาเฮ็ดแล้วเจ้าของพังให้ยังสั่น
ผู้หลิพัง
เออได้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้
เอาว่าหัวใจเนี่ยบาท
เบยเอาว่าหัวใจ
จะบอกว่าว่าจุฬาพังแหละเอาว่าหัวใจ
อาจารย์ให้อาจารย์ให้ คนนี้อยากได้ว่าวอีกแล้วคนนี้โอ้ยยากน้ำแล้ว
โอ๊ยแกออกเหรอ
เดี๋ยวไปแก้มันสิรุดได้ละดึงแล้วนะ
ไปเสือก
ดึงนี่ขึ้นเลยนะเนี่ย
ไปเสือก
ก็คือสองเส้นเสียงมวลนะครับอันนั้นมันสี่เส้นมันเสียงบ่มวลเสียงเติร์ดเฮาหาบ่ได้นะครับเฮาต้องปรับ
ไปเสือก
ปรับแก้ขั้นนะครับ มันก็แก้ขั้นบ่ได้นะครับเพราะว่าเสียงเสือกใส่เสือกหลายโพดนะครับมันบ่เหมาะ กับดึงดึงตึงเกินไปนะครับที่จริงเขาต้องอ่อนก็ได้
เอาไอ้แม่ธนูเลยค่ะธนูไปค่ะ
ธนูขาดครับ
เอาออกเลย
บ่ออกแล้วมันอยู่ทั้งฟ้าเสียออกได้ได้ไดจะปีนขึ้นไปด้วย ปีนขึ้นไปทั้งวาว อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดโอ้ยมึงมึงมันสิหะหำมันขาดอยู่เนี่ย หำมันสิบาดอยู่
แกะออกไหนไม่เสือก
ช่วงตีสามคิดว่าวาวสิลงที่ไหนได้มันบ่ลงนะครับตีสามตีสี่
พอได้ยินวายุได้ยินเสียงธนูวายุเฮ็ดบังไฟ
ตีสามช่วงตีสี่นี่ลมบ่มีเด้
เอ้ย ก็เฮ็ดก็เฮ็ดบังไฟนะ
ใช่
แต่ท่านเห็นเลือดแต่ห่าง
เออ
เดี๋ยว
พอได้เฮ็ดให้
ฮะ
พอได้เฮ็ดให้มึง
ไอ้บอยครับ
เว้ยไอ้บอย <laughs> บ่แม่นพ้องบ่
แม่
ไอ้บอยเพิ่นว่า อ่าเพิ่นว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดให้นะครับเพิ่นบ่เอิ้นพ่อเพิ่นเอิ้นอ้ายนะอย่าไปดึงอย่าไปดึงมันสิขาด เอออย่าไปดึง อ่าช่วงเช้านี่ล่มล่มมีเป็นบางบาทนะครับแต่ว่ากับบ่สม่ำเสมอนะครับมันบ่ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าล่มบนนี่นิ่งนะครับดูจากวาวแล้วแล้วก็ลักษณะเสียงมันตึงแห้งนะครับ
เฮ็ดธนูเล็กเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดธนูวิวคนหน่อยเฮ็ดเนี่ย
เออจัดให้จัดให้มึงนี่ขอดูขอได้มึงเนี่ย
คนนี้สิสิใจบ้านั่น
ขอไปแล้วกับพังคือเก่า
ก็ข้างหัวค่ะ
อันนี้มัน
สัญญา
จอมจอมกวนจอมขี้ดื้อนะครับตัวนี้
สัญญา
บอสัญญา
เอ๊ะขนุนกับมึงใส่เสื้อ
เออ บรรยากาศเนี่ยมันเสาร์นะครับมาเมืองวาวหนอนิ้วก็มานะครับมันแหลนน้ำมาจนได้นะครับว่าสิมาผู้เดียวมันก็แหลนมาขี่จักรยานมาแต่
โอ้ยเห็นเนาะ
นะมันขี่จักรยานมา มันก็บ่หอมาโหลด
หอยนะ
เฮ้ยอย่าไปเอาลงมันสิลงเนี่ย โอ้ย
ฮะ
บ่ขึ้นจูบครั้งได้บ่ขึ้น
ฮะจู่
เสือกเกือบขาด
จะเปลี่ยนสึกใหม่บ่
บ่แล้วเสือกเก่าแล้วเนี่ย ข้างในเสือกใหม่ข้างนอกเสือกเก่าสนูนี่บ่จวดนะครับบ่ผ่านแต่ว่าโดยรวมยามมื้อเช้านี่มันค้างคืนสอดแจ้งนะครับก็ถือว่า
โอ้น้ำ โอ้น้ำมันสีขาดอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้อยู่นะครับ
ตึงตึ
อืม
ง
หนาวป่ะ
บ่หนาว
อ่าเมืองจากน้องเอานิ้วได้นะครับเสื้อแขนยาวบ่ใส่นะครับบ่หนาวบรรยากาศเย็นๆนะครับช่วงนี้
โอ้อยากปล่อยเสือ
สามถึงสี่มื้อนะครับสิมีลมแบบนี้นะครับลมบนนี่สินิ่งนะครับเพราะว่าเขียวตลอดเลยนะครับ เห็นเขียวเห็นเขียวเขียวต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นคิดว่าสิเมิดลมนะครับผมคิดว่าสิเมิดลม แต่ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วง
ไอ้แม่ อยากอยากไปเสือ
เฮ้ยมันเอาลงมามึงอ่ะ
อ่ะ
ในช่วง
ก็เรียก
สงกรานต์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงมันสิมีลมมาอีกบ่
มี
แต่อันนี้มันก็เป็นลมแลนวาวอยู่ปกตินะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
สงกราน เออสงกราน สงกรานสงกรานมันหอน
โอ้ย
ฮะ ไอเบ็ดเนี่ย
มันก็บ่ไปโรงเรียน
ไปอยู่
ไปแม่ถ้าเพียง
โอ้ย โอ้ยไอเบ็ดมันหอนนะ
อ่ะ นี่นะครับเสือกเสือกช่วงปลายช่วงปลายนี่ตัดทิมตัดทิมนะครับเพราะว่ามันของกับขี้ขั้นแก้ขี้ขั้นนั่นเนาะครับก็เลยตัดทิมแล้วก็ ปล่อยเสือก อ่ากะมันบ่ยาวปานใดนะครับมันไกลจาก สวนยางข้าเจ้านะครับ เลยสวนยางข้าเจ้าไปน้อยเดียวเพราะว่าเพื่อกาวาให้มันลงนะครับบ่ให้มันตกใส่ต้นยางนะครับเดี๋ยวสิได้ปีนต้นยางข้าเจ้ายากอีกนะครับผม อ่ะ
เรียกว่าสิโต๊ะเลย
มีลมเสยนะครับบ่รู้ว่าทางอื่นมีลมอยู่บ่นะครับลองคอมเมนต์มาบอกแน่นะครับอยู่มุกดาหารนี่มีลมเด้อหลายคนนะครับถามมาเรื่อยนะครับผมก็บอกหลายคลิปแล้วนะครับผมอยู่มุกดาหารนะครับได้เหรียญก้อนหมู่ลมนี่เข้าช่วง
คือเปียกวะ
จังหวัดมุกนะครับแล้วก็ลงไปทางไปอำนาจนะครับลงไปทางอำนาจ ลมนี่สิเข้าก้อนหมู่ได้เปรียบหมู่นะครับผู้ใดแลนเบา ก็ได้เปรียบหมู่เอาขึ้นก้อนหมู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับก็บ่ค่อยได้อยู่เฮือนนะครับก็ไปขายรถนะครับไป ขายรถให้เตี้ยเพิ่นนะครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างปานใดนะครับ ไปแม่ไปโรงเรียน
ลูกสนิทจ้าจ้าจ้า
มันแม่นสิแปดโมงแล้วบ่
จ้า
แปดโมงแล้ว เออครับว่าว่าแนวใดก็ว่าใน TikTok มาว่าแนวใด เออ
ไม่ได้
ว่าแนวใด
ยังไม่ใช่รัก
ยังไม่ม่วงม่วงยังเอาดูดู
ไม่ใช่รักม่วงก็เลือกได้นะ
เบ้ยเอาอีกอีกอีกรอบนึง
ไม่ใช่รักม่วงก็เลือกได้นะ
ไม่ใช่บักม่วงก็ล่วงได้นะ
ไม่ใช่ต้มยำก็เลือกได้นะ
เออต้มยำมันล่วงได้อยู่บ่
ได้ต้ม
โอ้ยมันอยู่ในหม้อแล้วนะนะ อ่าก็สิประมาณนี้นะครับผม
ไอ้เป็ดยังก็บอกว่าจุฬาตอนที่เจ้าติดมาแลน
อ่า บ้านได้เห็ดเข้าอยู่เดี๋ยวสิ
เอาคือ
เดี๋ยวสิสอนแล้วไอเบนสิสอนทำเข้าวาวตั้งสายซุ้งวาวนะนะครับ อ่าแล้วรอติดตามกันนะครับเสียดเข้าวาวก่อนยังบ้านได้เห็ดอยู่
นั่นมันคือดีเฮ็ด
โอ้ยมันบ้านได้เห็ดเนาะอ่าผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดหยังกดหยังอีก
กดเสียงคือใคร
กดติดตามกดหยังอีก
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปตลอดต่อๆไปนะครับหางนี่เอ้ยขี้เหี้ยดำเนี่ยบ๊ายบายเจอกันขึ้นมาครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย